สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมยับยับสตูดิโอกับการสปอยซีรี่ย์เกาหลีนะครับเรื่องจอมราชันบัลลังก์อมตะตอนที่13นะครับอาทิตย์นี้ซีรีส์ได้งดออกอากาศไป1วันนะครับก็เลยมีแค่ตอนเดียวและก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปนี้ผมขอคลิปนี้ให้ถึง20ไลค์นะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับฟังรับชมกันเลยจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับที่โนซังกุงเนี่ยได้คุยกับนางเอกนะครับเรื่องสงครามที่เกิดขึ้นในสมัยก่อนที่สาธารณรัฐเกาหลีทำให้นางเอกเนี่ยได้สงสัยว่าทำไมโนซังกุงนั้นถึงได้รู้เรื่องสงครามที่เกิดขึ้นในปี 1950 ที่โลกของเธอได้โนซังกุงเธอก็ได้บอกว่ากลางรุ่งสางอันเงียบสงบสุขก็ได้เกิดสงครามพร้อมเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นราวกับสายฟ้าฟาดทำให้เธอนั้นเนี่ยสูญเสียพ่อกับแม่พี่น้องไป และในทันใดนั้นเองเนี่ยก็มีผู้ชายนะครับคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอแล้วถามว่าอยากไปยังโลกที่ไม่มีสงครามไหมและเธอก็ได้เข้ามายังโลกนี้โดยไม่รู้ว่าเธอนั้นจะไม่มีวันได้กลับไปอีกซึ่งคนที่พาโนซังกุงมาก็คือพระเจ้าแฮจงนะครับซึ่งเป็นปู่ของพระเอกนั่นเองและสรุปก็คือโนซังกุงเนี่ยเธอก็คือคนที่มาจากโลกของนางเอกนะครับตัดมาที่พระเอกครับหลังจากที่พระเอกนั้นได้เห็นรอยแผลที่คอของนายกคูเนี่ยนายกคูก็ได้บอกว่าเธอนั้นเนี่ยยังคงไม่หายดีจากอาการป่วยจึงขอตัวกลับก่อนและในระหว่างทางเนี่ยนายกคูก็ได้เดินมาเจอกับนางเอกนะครับและนางเอกเนี่ยเธอก็ได้ทักว่าเจอกันอีกแล้วนะคะที่คาวังฮาวามุนใช่ไหมและเห็นคุณซื้อรองเท้าด้วยคุณคูอึนอาก็คือตอนนี้เนี่ยเหมือนว่านางเอกเนี่ยจะรู้แล้วนะครับว่านายกคูนั้นได้ไปที่สาธารณรัฐเกาหลีมาและพอนายกคูเนี่ยได้ยินที่นางเอกพูดนะครับเธอก็หัวเราะและพูดว่าเพิ่งเคยเจอคนทักฉันผิดที่จักรวรรดิเกาหลีนายกคูก็ได้พูดอีกว่าเราเคยเจอกันที่อาคารแคยูตั้งหากก็คือตึกที่นางเอกเจอกับนายกคูครั้งแรกนะครับหลังจากที่คุยกันเสร็จแล้วเนี่ยนายกคูก็ได้เดินไปนะครับและแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็ได้เกิดฟ้าร้องพอดีนะครับทำให้รอยแผลที่คอของนายกคูเนี่ยเกิดรอยขึ้นมาพอนางเอกเห็นเธอก็มั่นใจเลยนะครับว่านายกคูเนี่ยได้ข้ามไปที่สาธารณรัฐเกาหลีอย่างแน่นอนพอนางเอกเห็นแบบนั้นเธอก็รีบวิ่งไปบอกพระเอกครับหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้ไปตรวจสอบศพผู้เสียชีวิตที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และหมอที่นั่นก็ได้บอกว่าศพที่พบนั้นเนี่ยมีรอยแผลประหลาดเหมือนถูกไฟไหม้พระเอกก็ได้ถามว่าเคยเห็นรอยแผลนี้มาก่อนเหรอหมอก็ได้พูดว่าที่ผ่านมาไม่มีใครเชื่อหม่อมฉันเลยเพคะหมอก็ได้เล่าว่า เธอนั้นทำงานมา 11 ปี เจอแผลลักษณะนี้มา 3 ครั้งแล้ว และจะเจอเฉพาะในวันที่ฝนตก แล้วที่แปลกก็คือศพที่เจอทั้ง 3 คนเนี่ยนั้นเคยก่อคดีฆาตกรรมคนในครอบครัวเหมือนกัน ตัดมาที่อึนซอบครับ ในขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่เนี่ย ก็มีคนร้ายนะครับเข้ามาฉีดยาในถุงน้ำเกลือของเขา แต่ในตอนนั้นเนี่ยอึนซอบเขาก็ได้แกล้งหลับนะครับ หลอกให้คนร้ายเข้ามา ก็เพราะว่าอึนซอบนั้นเนี่ยได้เห็นเครื่องดักฟังอยู่ในห้องของเขานานแล้วนะครับ หลังจากนั้นอึนซอบก็ได้จับตัวคนร้ายได้ ต่อมาพระเอกก็ได้เข้ามาหาอึนซอบ และในขณะนั้นเนี่ยก็ได้เกิดฟ้าร้องอีกครั้งหนึ่งทำให้พระเอกนั้นเจ็บรอยแผลที่ไหล่ของเขา แต่อึนซอบเนี่ยกลับไม่เป็นอะไรเลยนะครับ พระเอกจึงได้ถามอึนซอบว่ามีรอยแผลหรือเจ็บเหมือนถูกไฟไหม้บ้างไหม อึนซอบเขาก็ได้พูดว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะอายุ 20 กว่าเองนะ จะเจ็บป่วยทุกๆ ครั้งที่ฝนตกได้ไง ตัดฉากมาที่นายกครูนะครับ ก่อนที่นายกครูนั้นเนี่ยจะข้ามไปที่สาธารณรัฐเกาหลี นายกครูเธอได้มาพบกับอีลิมนะครับ เธอมาเพื่อถามเรื่องหนังสือพิมพ์ ที่มีคนหน้าเหมือนเธออยู่ในนั้น อีลิมก็ได้บอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในหนังสือพิมพ์คนนั้นเนี่ยก็คือนายกครูอีกโลกหนึ่ง ทั้งลายนิ้วมือ DNA หน้าตา วันเดือนปีเกิดเหมือนกันทั้งหมด ซึ่งมีโลกคู่ขนานที่เรียกว่าสาธารณรัฐเกาหลี และนายกครูเธอก็ได้รู้ตัวเองว่าเธอนั้นเนี่ยกำลังโดนข่มขู่อยู่ ถ้าเธอนั้นไม่ทำตามที่อีลิมบอก อีลิมเนี่ยจะให้ผู้หญิงคนที่หน้าตาเหมือนเธอนั้น มาครองตำแหน่งนายกแทนเธอ อีลิมก็ได้พูดอีกว่าจะเอายังไง นายกครูเนี่ยเธอก็ได้บอกอีลิมไปว่าพิสูจน์ความสามารถให้เธอเห็นก่อนสิ ว่าให้เธอนั้นข้ามไปที่อีกโลกหนึ่งที่สาธารณรัฐเกาหลี ตัดมาที่นางเอกครับ เธอกำลังนั่งรถอยู่กับองครักษ์คนหนึ่งของพระเอก ที่มีหน้าตาเหมือนจางมี แถมมีชื่อคล้ายกันอีกด้วย เขาชื่อว่าจางมีลึก นางเอกก็ได้บอกว่าเธอนั้นเนี่ยอยากไปที่ที่หนึ่ง ตอนที่เธอได้ถูกจับตัวมาเนี่ย เธอรู้สึกว่าเธอนั้นเนี่ยถูกลากไปที่ไหนสักที่ แถวนั้นมีกลิ่นหวานๆเหมือนสายไหม และจางมีลึกเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเขารู้จักที่นั่น จางมีลึกก็เลยพานางเอกเนี่ยไปดูสถานที่นั้น ต่อมาพระเอกได้สั่งเลขาของเขาเนี่ยระงับการปฏิบัติงานของนายกครูโดยด่วน จากนั้นโนซังกุงก็ได้มาบอกพระเอกว่าเธอนั้นเนี่ยจับโจรได้แล้ว โจรก็คือเจ้าหน้าที่ในวังที่ชื่อพักซุกจิน ที่เป็นแม่ของชินแจครับ แล้วโนซังกุงก็ได้บอกว่าเธอนั้นเนี่ยก็ได้พยายามฆ่าตัวตายด้วยการกินยาพิษ และโนซังกุงก็ได้เอารูปถ่ายใบหนึ่งมาให้พระเอกดู พอพระเอกดูเนี่ยพระเอกก็รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือแม่ของชินแจนั่นเองครับ ต่อมาพระเอกก็ได้เข้าไปหาแม่ของชินแจนะครับ ถามเรื่องราวทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ของชินแจเนี่ยก็ได้อธิบายว่า เธอนั้นเนี่ยเห็นพระเอกอยู่กับลูกชายของเธอ ในรูปถ่ายรูปสุดท้ายที่อีลิมไว้ให้กับเธอ และก็ยังมียาพิษแนบมากับรูปด้วย ซึ่งในตอนนั้นเธอก็ได้ตัดสินใจนะครับ กินยาพิษแทนพระเอก และหากเธอตายก็ถือว่าเป็นการชดใช้กรรมที่ก่อไว้ และแม่ชินแจเนี่ยก็ได้บอกขอร้องพระเอกนะครับ ว่าฝากดูแลลูกชายของเธอด้วย ตัดมาที่สาธารณรัฐเกาหลีนะครับลูน่าเธอได้เข้ามาที่บ้านนางเอกนะครับแล้วก็มานั่งกินข้าวกับพ่อนางเอกและลูน่าเนี่ยก็ได้ถามพ่อนางเอกว่าตัวเธอนั้นเนี่ยเป็นลูกที่ดีไหมพ่อนางเอกก็ได้ตอบว่าแง่สิเดือนหนึ่งดีอยู่วันเดียวแล้วหลังจากที่กินข้าวเสร็จลูน่าเธอก็ได้เข้ามาสำรวจที่ห้องนอนของนางเอกต่อมาเธอคนนี้ก็คือคนที่หน้าเหมือนแม่ของพระเอกนะครับซึ่งผมจะเรียกเธอว่าแม่จีฮุนนะครับแม่จีฮุนเธอได้นั่งอยู่ในรถแล้วมองบ้านหลังหนึ่งอยู่นะครับแล้วในขณะนั้นเนี่ยก็ได้มีคนเดินผ่านมาก็คือคนที่หน้าเหมือนแม่ของชินแจนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมจะเรียกว่าแม่ชินแจนะครับพอแม่จีฮุนเนี่ยได้เห็นนะครับก็เลยเข้าไปทักแม่ชินแจว่าจำเธอได้ไหมแล้วก็เหมือนว่าแม่จีฮุนเนี่ยกับแม่ชินแจคงไม่ได้เจอกันมานานแม่จีฮุนก็เลยชวนแม่ชินแจเนี่ยไปทานข้าวด้วยกันและในตอนนั้นเนี่ยองครักษ์โจยองนะครับเขาได้แอบตามดูแม่จีฮุนกับแม่ชินแจอยู่ด้วยต่อมาแม่จีฮุนกับแม่ชินแจเนี่ยก็ได้มานั่งคุยกันนะครับแม่จีฮุนก็ได้พูดเรื่องของชินแจว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ารักษาพยาบาลของชินแจนั้นคงจะสูงมากเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยแม่จีฮุนอาจจะเข้าใจว่าชินแจนั้นได้ตายไปแล้วนะครับหรือว่าชินแจยังไม่ฟื้นขึ้นมาและแม่ชินแจก็ได้พูดว่าชินแจนั้นเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วและตอนนี้นั้นก็ยังแข็งแรงดีด้วยพอแม่จีฮุนได้ฟังนะครับเธอก็ตกใจแล้วแม่ชินแจเนี่ยก็ได้เล่าต่อว่าหลังจากอุบัติเหตุ1ปีก็เหมือนปาฏิหาริย์เลยแม่ชินแจก็ได้เอารูปของชินแจในโทรศัพท์นะครับมาให้แม่จีฮุนดูพอแม่จีฮุนเห็นเนี่ยเธอก็นึกขึ้นได้ว่าเธอเคยเจอที่สุสานจากนั้นเนี่ยแม่จีฮุนก็รู้สึกสีหน้าไม่ค่อยจะดีนะครับและก็ได้บอกขอตัวกลับก่อนและพร้อมให้เงินแม่ชินแจเนี่ยอย่างมากมายและบอกแม่ชินแจว่าให้เอาไปใช้ซื้อของกับค่าใช้จ่ายต่างๆตัดมาที่จักรวรรดิเกาหลีนางเอกเนี่ยเธอได้คุยกับพระเอกว่าเธอนั้นคิดว่าเธอกำลังเจอป่าไผ่ของอีลิมและบอกให้พระเอกเนี่ยส่งคนไปที่นั่นพระเอกก็ได้พูดว่าตอนที่ประตูมิติเปิดเนี่ยเวลาจะหยุดเดินยิ่งถูกเปิดบ่อยขึ้นเท่าไหร่เวลาก็จะหยุดเดินนานขึ้นและตอนนี้ก็หยุดเดินเกิน1ชั่วโมงแล้วนางเอกก็เลยเข้าใจว่าถ้าส่งคนไปที่นั่นเนี่ยแล้วเวลาหยุดเดินทุกคนจะเป็นอันตรายเพราะว่าอีลิมนั้นเนี่ยขยับตัวได้คนเดียวแล้วพระเอกก็ได้พูดอีกว่าที่เวลาหยุดเดินเนี่ยคงเป็นเพราะมันพาชิกจ๊อกถูกแบ่งครึ่งคงเพราะใช้พลังได้แค่ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นหากกลับมารวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้งทุกอย่างอาจจะดีขึ้นแล้วพระเอกก็ได้พูดถึงประตูมิติว่าถ้าประตูมิตินั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่แกนสถานที่แต่มีแกนเวลาด้วยถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็จะอธิบายเรื่องบัตรของนางเอกเมื่อ 25 ปีก่อนได้แต่พระเอกนั้นก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะทำได้ไหมเพราะว่าเขาเคยลองขี่ม้าเนี่ยวิ่งไปที่ประตูมิตินั้นแล้วแต่ก็ไม่เคยไปถึงสุดขอบทางสักที แต่พระเอกนั้นก็ยังมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าเขาเนี่ยลองโยนเหรียญแล้วเหรียญเนี่ยมันลอยขึ้นแต่เมล็ดดอกไม้ที่นางเอกปลูกนั้นกลับตกลงสู่พื้นพระเอกก็ได้พูดว่าอาจเป็นเพราะเป็นสิ่งมีชีวิตก็ได้จากนั้นพระเอกก็ได้พานางเอกเนี่ยเข้าไปที่ประตูมิติแล้วนางเอกเธอก็ได้โรยเม็ดดอกไม้นะครับลงสู่พื้นและในตอนนั้นอึนซอปเขาได้เข้ามาประตูมิตินั้นด้วยแล้วนางเอกกับอึนซอปเนี่ยก็ได้กลับไปที่สาธารณรัฐเกาหลีเหมือนเดิมหลังจากที่นางเอกกลับมาแล้วเนี่ยเธอก็ได้รีบมาดูที่ห้องนอนของเธอและยืมโทรศัพท์พ่อของเธอเนี่ยโทรหามือถือของตัวเองแล้วก็รีบออกจากบ้านไปต่อมาโจยองเนี่ยก็ได้มานั่งกินไก่กับชินแจนะครับเพราะโจยองอยากถามเรื่องคนที่ชื่อคังฮยอนมินคือใครและโจยองเนี่ยก็ถามอีกว่าตอนที่ชินแจอยู่ที่จักรวรรดิเกาหลีเนี่ยชินแจนั้นได้มีชื่อว่าคังฮยอนมินหรือเปล่าและชินแจก็ได้ตอบว่าน่าจะใช่แล้วโจยองก็ได้ถามต่ออีกว่าทำไมไม่สารภาพรักล่ะคุณชอบผู้หมวดจองแทอึนไม่ใช่เหรอขนาดผมยังรู้คุณเองก็คงรู้ตัวดีชินแจก็เหมือนจะไม่พอใจนะครับที่โจยองพูดแบบนี้โจยองก็พูดต่ออีกว่าฟาบาทกับจองแทอึนเนี่ยไม่มีวันเป็นไปได้หรอกโจยองคงพูดประมาณว่าคงไปกันไม่รอดอะครับโลกสองใบมันไกลเกินไปชินแจก็ได้พูดบอกไปว่าบางทีอยู่บนโลกเดียวกันก็ห่างไกลกว่าอยู่คนละโลกซะอีกต่อมาชินแจเขาก็ได้เดินไปเจอนางเอกนะครับกำลังให้อาหารแมวอยู่แต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่นางเอกนะครับเธอคนนี้ก็คือลูน่าแต่ชินแจนั้นเข้าใจว่าเป็นนางเอกชินแจก็ได้เข้าไปถามว่าลาพักร้อนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะทำไมไม่รับโทรศัพท์มัวทำอะไรอยู่แล้วลูน่าเธอก็ได้เข้ามามองชินแจสักพักนะครับแล้วอยู่ๆลูน่าเธอก็เข้าไปจูบชินแจและลูน่าเธอก็ได้เดินออกไปแล้วชินแจตอนนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจนะครับแล้วก็สงสัยเขาจึงเดินตามไปขณะที่ชินแจกำลังเดินตามหาอยู่นั้นเนี่ยนางเอกก็โผล่มานะครับถามชินแจว่าอยู่นี่เองเหรอแล้วนางเอกเธอก็ได้พูดว่าตำแหน่งโทรศัพท์ของเธอเนี่ยขึ้นว่าอยู่แถวนี้และสีหน้าของชินแจในตอนนี้เนี่ยเขาก็ตกใจนะครับแล้วเรียกชื่อของนางเอกออกมานางเอกก็ได้พูดว่าเจอแล้วสินะคนที่หน้าเหมือนกันกับเธอต่อมานางเอกก็ได้โทรศัพท์คุยกับลูน่านะครับแล้วบอกว่าถ้าเธอเนี่ยแตะต้องคนรอบข้างฉันแล้วลูน่าเนี่ยเธอก็ได้พูดสวนกลับไปว่าถ้าจะแตะต้องฉันคงทำไปตั้งแต่ตอนที่เธอไม่อยู่แล้วจากนั้นลูน่าเธอก็ได้ปิดเครื่องโทรศัพท์หนีไปครับตัดมาที่จักรวรรดิเกาหลีนายกครูเธอเนี่ยได้ถูกระงับการทำงานทั้งหมดนะครับและให้รองนายกเป็นคนทำงานแทนเธอต่อมาที่สาธารณรัฐเกาหลีนะครับนาลีเธอได้นั่งเล่นนั่งคุยอยู่กับน้องสาวของอึนซอปนะครับนาลีเธอก็ได้ถามน้องสาวอึนซอปว่า รู้ไหมพี่ของเธอเนี่ยมีใบขับขี่แล้วนะน้องสาวอึนซอฟก็ได้พูดว่าเขานั้นน่ะไม่ใช่พี่ชายหนูนาลีก็บอกว่าใช่ไหมเขาดูแปลกไปเนาะและตอนนั้นเนี่ยอึนซอฟเขาก็ได้เดินมาพอดีครับพอน้องสาวเห็นเนี่ยน้องสาวก็ตะโกนเรียกอึนซอฟว่าพี่คะนาลีเธอก็งงครับเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าไม่ใช่พี่ของตัวเองนาลีเนี่ยก็ได้เดินมาถามน้องสาวอึนซอฟนะครับว่าไหนบอกว่าไม่ใช่พี่ชายเธอไงพอนาลีเห็นหน้าและท่าทางเนี่ยเธอก็ได้รู้เลยว่าเป็นอึนซอฟจริงๆแล้วอึนซอฟก็ได้เข้าไปกอดนาลีนะครับดีใจที่ได้เจอกันอีกต่อมาที่บ้านของนางเอกนะครับพระเอกเนี่ยเขาได้มาทานข้าวกับพ่อนางเอกนะครับแล้วพ่อนางเอกเนี่ยก็ได้ถามนางเอกว่าใช้อะไรทาหน้าเนี่ยเป็นประกายวิ้งวิ้งเชียวมีแฟนแล้วหรือไงพระเอกก็ได้มองหน้านางเอกนะครับแล้วนางเอกเนี่ยก็ได้บอกพ่อเธอว่าเธอเนี่ยมีแฟนแล้วอยู่ตรงนี้ไงพระเอกก็ได้ตกใจฮะบอกไปจริงเหรอแล้วพระเอกก็ได้แนะนำตัวเองนะครับว่าเขาเนี่ยชอบนางเอกแล้วให้เรียกเขาว่าอีกลหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ซื้อเสื้อให้พระเอกนะครับเพราะว่าเห็นพระเอกเนี่ยไม่ค่อยมีชุดธรรมดาธรรมดากับเขาแล้วพระเอกเขาได้เอาเสื้อออกมาดูพระเอกเขาได้แปลกใจนะครับทำไมเสื้อตัวนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยต่อมาพระเอกเขาก็ได้กลับไปที่ห้องพักของเขานะครับแล้วก็ได้ลองเอาเสื้อเนี่ยออกมาใส่ดูและในขณะนั้นก็ได้มีคนมาหาพระเอกซึ่งก็คือลูน่านั่นเองครับแล้วพระเอกเนี่ยเขาก็ได้รู้ด้วยว่าไม่ใช่นางเอกและในขณะเดียวกันนั้นนางเอกกับชินแจได้ไปสืบหาคนหายนะครับที่สถานที่พักฟื้นผู้ป่วยหนึ่งในนั้นก็คือครูอึนอานะครับที่หน้าตาเหมือนนายกครูและอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้และในขณะที่หาอยู่นั้นเนี่ยชินแจเขาได้มาเจอห้องห้องหนึ่งนะครับซึ่งต้องใช้คีย์การ์ดเปิดเข้าไปแล้วชินแจเนี่ยเขาได้เอาคีย์การ์ดมาจากหัวหน้าฝ่ายธุรการนะครับมาเปิดเข้าไปดูตัดฉากมาที่นางเอกนะครับเธอได้มาดูที่ห้องเก็บศพแล้วพบว่าคนที่หน้าเหมือนนายกครูนั้นเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วตัดมาที่พระเอกครับหลังจากที่พระเอกเนี่ยจับผิดลูน่าได้ว่าเธอนั้นไม่ใช่นางเอกพระเอกก็ได้เอาบัตรพนักงานของนางเอกนะครับจากลูน่ามาดูทำให้พระเอกนั้นเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคนที่มาช่วยเขาไว้ตอนเด็กนั่นก็คือตัวเขาเองและในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยอีลิมก็ได้นึกขึ้นได้เหมือนกันว่าคนที่มาช่วยพระเอกตอนเด็กนั้นก็คือตัวของพระเอกเองแล้วพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันมาบรรจบกันแบบนี้นั่นเองสินะ แล้วพระเอกก็ได้ล้มลงตาลายนะครับและหมดสติไป จากนั้นซีรีส์ก็ได้ตัดจบไปนะครับในตอนที่ 13 หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย